สูตรหวย Kbor Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็ มีสูตรดีๆนะครับมานำเสนอนะครับให้ เพื่อนๆได้ ติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมนะครับก็สามารถ พูดคุยนะครับหรือ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะ ทบทวนนะครับสถิติของสูตรนะครับคร่าวๆ แล้วจะไป คำนวณนะครับ3งวดล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูที่ งวดแรกนะครับ ผลรางวัลนะครับออก9 3 5นะครับ มาที่9มาที่3มาที่5นะครับ งวดถัดมาออก1 7 1นะครับ มาที่7มาที่1นะครับ งวดถัดมาออก3 7 2นะครับ มาที่3มาที่7มาที่2นะครับ งวดถัดมาออก0 3 7นะครับ มาที่0มาที่3มาที่7งวดถัดมาออก7 6 1มาที่7มาที่6มาที่1งวดถัดมาออก2 5 8นะครับ มาที่2มาที่5มาที่8นะครับ งวดถัดมานะครับออก2 3 5นะครับ มาที่3มาที่2มาที่5งวดถัดมานะครับเป็นงวดที่8ผลรางวัลนะครับออก0 6 8มาที่0มาที่6มาที่8นะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก159มาที่1มาที่5มาที่9งวดถัดมานะครับออก308นะครับ มาที่3มาที่0ก็มาที่8นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกท่านเก่าหรือท่านใหม่นะครับก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ร่วมพูดคุยนะครับหรือแสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะ คำนวณนะครับ3งวด ล่าสุดนะครับ สูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับสูตรนี้ เราจะใช้หลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวหน้าที่1บวกหลักหน่วย3ตัวหน้าที่1บวกหลัก10นะครับ3ตัวหน้าที่2 2ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวท้ายที่2บวกหลัก10 3ตัวท้ายที่2นะครับ จาก0นะครับ8บวก8บวก5บวก1บวก7บวก7บวก4บวก1ผลคำนวณนะครับเท่ากับ41เราจะใช้แค่หลักหน่วยคือเลข1มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่1 1บวกเพิ่มไป1นะครับได้2เป็นตัวเด่นตัวที่2 2บวกเพิ่มไป3นะครับได้5เป็นตัวเด่นตัวที่3 5บวกเพิ่มไป1ได้6เป็นตัวเด่นตัวที่4 6บวกเพิ่มไป1ได้7เป็นตัวเด่นตัวที่5 7บวกเพิ่มไป2นะครับได้9เป็นตัวเด่นตัวที่6นะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก 1 5 9 นะครับ ก็มาที่ 1 มาที่ 5 แล้วก็มาที่ 9 นะครับ งวดถัดมานะครับ จาก 0 นะครับ8บวก8บวก7บวก1บวก8บวก8บวก1บวก1ผลคำนวณเท่ากับ 42 เราจะใช้แค่หลักหน่วยคือเลข 2 มาเป็นตัวเด่นตัวที่ 1 2บวกเพิ่มไป 1 ได้ 3 นะครับ เป็นตัวเด่นตัวที่ 2 3บวกเพิ่มไป 3 ได้ 6 เป็นตัวเด่นตัวที่ 3 6บวกเพิ่มไป 1 ได้ 7 เป็นตัวเด่นตัวที่ 4 7บวกเพิ่มไป 1 ได้ 8 เป็นตัวเด่นตัวที่ 5 8บวกเพิ่มไป 2 ได้ 10 ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข 0 มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ 6 งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก 308 นะครับ ก็มาที่ 3 มาที่ 0 แล้วก็มาที่ 8 นะครับ งวดถัดมานะครับผมก็จะ ทบทวนสูตรครับที่ ใช้คิดคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวหน้าที่1บวกหลักหน่วย3ตัวหน้าที่1บวกหลัก10 3ตัวหน้าที่2นะครับ2ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวท้ายที่2บวกหลัก10 3ตัวท้ายที่2นะครับ จากสูตร9บวก9บวก9บวก2บวก6บวก6บวก4บวก8ผลคำนวณนะครับเท่ากับ53เราจะใช้แค่หลักหน่วยคือเลข3นะครับ มาเป็นตัวเด่นตัวที่1 3บวกเพิ่มไป1ได้4เป็นตัวเด่นตัวที่2 4บวกเพิ่มไป3นะครับได้7เป็นตัวเด่นตัวที่3 7บวกเพิ่มไป1ได้8เป็นตัวเด่นตัวที่4 8บวกเพิ่มไป1ได้9เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่5 9บวกเพิ่มไป2ได้11ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข1มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่6จากผลคำนวณนะครับก็จะเด่น3 4 7 8 9 1นะครับ ก็เป็นงวดที่11นะครับ ประจำงวดวันที่17เดือนกุมภานะครับปี65วันนี้นะครับก็นำสูตรดีๆนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้นำไปพิจารณากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์กด ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับรอดูสถิติของสูตรก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็นำไป พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปถัดไปนะครับจะเป็นสูตร อะไรนะครับก็รอติดตามกันนะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ ติดตามนะครับ สวัสดีครับ